สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวแฟแอนด์รถโฟล์คแฟมิลี่นะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการทำสมุนไพรนะคะ น้ำหมักสมุนไพรที่เราใช้กันในฟาร์มของเรานะคะ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆ จริงๆอ่ะทำไว้นานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ลงคลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาทดลองทำน้ำหมักสมุนไพรนะคะ เป็นยาเป็นอาหารบำรุงน้องไก่น้องเป็ดของเรานะคะ ในฟาร์มฮักฟาร์มไข่ไก่ไข่เป็ดอารมณ์ดีนะคะสำหรับส่วนผสมในการทำอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำนะคะสำหรับส่วนผสมนะคะของเราอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราซื้อไอ้ตัวที่เป็นมัดอ่าพร้อมแกงอะค่ะบังเอิญนึกได้ก็เลยแบ่งมาทำมันประมาณห้าต้นนะคะห้าหัวตะไคร้ห้าหัว อันนี้เป็นกระชายนะคะ กระชายสักกระชายซอยอยู่ที่แคทวันนะคะ อันนี้ประมาณสิบห้าบาท อันนี้ก็เป็นขิงซอยสิบห้าบาท อันนี้กระเทียม กระเทียมเนี่ยนี้จะเป็นสิบกลีบนะคะ อันนี้ปริมาณเนี้ยเราเป็นรุ่นทดลองเฉยๆนะคะ ก็ทำตามที่เราลองดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอระเพ็ดนะคะ บอระเพ็ดนี่ประมาณท่อนท่อนละประมาณสิบเซนเนี่ยประมาณสี่ท่อนนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นข่าแก่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นทดลองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอม หอมสามหัวนะคะ หอมแดง แล้วก็บางตำรานะคะ เขาก็จะใช้ไอ้ตัวฟ้าทะลายโจรเราไม่มีเนาะ วันนี้เราขาดฟ้าทะลายโจร อันนี้เป็นรุ่นทดลองนะคะ สูตรเฉพาะของจรินพรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด บางตำราก็ใช้ตัวของมะกรูดที่เป็นลูกนะคะ บังเอิญว่าเราไม่มี เราก็เอาตามที่เราหาได้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะคะ น้ำไอ้ตัวน้ำตาลนะคะ ที่จะเพิ่มเร่งการเกิดจุลินทรีย์นะคะ นี่ขวดโหลสำหรับที่จะใส่น้ำหมักชีวภาพ เดี๋ยวมาทดลองกันนะคะ เราไม่ได้มาประกอบอาหารแต่อย่างใด แต่ว่าเราจะทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อสุขภาพน้องไก่น้องเป็ดที่ฟาร์มเรานะคะ เราทดลองนะคะทดลองสูตรเฉพาะโดย โดยจรินพรนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าตามตำราแล้วมันก็จะมีวัตถุดิบเท่าที่เราหาได้ก็น่าจะช่วย อันนี้ไม่ใช่ยารักษาโรค แต่ว่าจะเป็นช่วยป้องกันการเจ็บป่วยของน้อง เป็นหวัด เป็นอะไรที่เป็นโรคของไก่ของเป็ดนะคะ อันนี้เพื่อเสริมสร้างความสุขภาพให้ให้ให้น้องเป็ดน้องไก่ได้แข็งแรงนะคะ เราก็จะนำ ทุกอย่างลงใส่ในขวดโหลนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาใส่ขวดโหลกันนะ นี่ ชุบ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จริงๆเราก็ผสมได้เลยนะคะ กว่าทุกอย่างที่มี เพราะเราจะผสมกันอยู่แล้วนะคะ ใส่ในขวดโหลของเรา ชุบ นี่พอเรานำทุกอย่างเข้าสู่ขวดโหล ของเรานะคะ หอมมากเลย กลิ่นหอมยังกระเมี่ยงเลย หอมมากๆเลย นะคะ ปริมาณที่ได้ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงบดละเอียด อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราใส่ทั้งหมดห้านะคะ ช้อนรุ่นทดลอง เดี๋ยวจะลองปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ พอเราเขย่าให้เข้ากันแล้ว มันก็จะมี เหมือนเกิดเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ ชื่อ หอมมากๆเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้ วันนี้ อันนี้ตอนนี้เราทำตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเปิดฝาแล้วก็ใส่น้ำ ให้เต็มโถนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเรามาติดตามกันอีกว่าหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำหมัก สำหรับ น้องไก่นะคะ กับน้องเป็ด และนี่ก็เป็นผลงานหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สำหรับในครั้งแรกที่ทำอ่ะ เราทิ้งไว้หนึ่งเดือนเต็ม นะคะ แต่ว่าพอทำรอบหลังๆนะคะ เราก็ใช้ประมาณสองสัปดาห์ ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบหลังหลังจากที่เราได้ทำไปแล้ว นะคะ หลังจากที่ใช้อันแรกหมด แล้วก็หมักไว้ประมาณสองสัปดาห์แล้วเอามาใช้แล้วนะคะ ในการลงคลิปที่เริ่มถ่าย YouTube ก็คือ เราจะเริ่ม อ่า ประมาณสองสัปดาห์แล้วก็ไปใช้แล้วก็ไม่ ไม่เห็นผลอะไรที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ สำหรับสรรพคุณนะคะ จากที่ได้รู้มาเรียนรู้มาอ่านเจอนะคะ ตะไคร้ข่าขิงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับลำไส้ระบบทางเดินอาหารนะคะ ลดท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แล้วก็พวกบอระเพ็ดพวกฟ้าทะลายโจรก็ลดไข้ลดไอ พวกหัวหอมกระเทียมพวกนี้นะคะ ก็ลดป้องกันการเจ็บป่วยเป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้นะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงลงให้ดูเพียงแค่นี้นะคะ เป็นการรีวิวที่เราทำได้จริงแล้วก็ใช้จริง ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อให้กำลังใจช่องข้าวแฟแอนด์รถโฟล์คแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ